ฮกลกซิ่ว เทพแห่งมงคลชีวิต เทพฮกลกซิ่ว คือเทพเจ้าจีนสามองค์ที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถือมาช้านาน เทพทั้งสามเป็นสัญลักษณ์แทนอุดมคติแห่งความสมบูรณ์แบบในชีวิตของมนุษย์ ซึ่งประกอบด้วยพรสามประการ อันเป็นที่ปรารถนาสูงสุด เทพฮกลกซิ่วเริ่มได้รับการกล่าวขานร่วมกันในยุคหลังราชวงศ์หมิง โดยมีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อเรื่องดวงดาวบนท้องฟ้า ซึ่งเชื่อว่าเทพเจ้าทั้งสามเป็นตัวแทนของดวงดาวอันเป็นมงคล เทพฮกเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภ มักปรากฏในรูปลักษณ์ของเศรษฐีผู้ร่ำรวย มักอุ้มเด็ก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความสุข ความสมบูรณ์พูนผล และการมีลูกหลานที่ดี เทพลก ตัวแทนแห่งยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจวาสนา มักปรากฏในรูปลักษณ์ของขุนนางระดับสูงของจีน มักจะสวมชุดขุนนาง ถือคทาหยูอี้ หรือม้วนคัมภีร์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงอำนาจและตำแหน่งที่สูง เทพซิ่ว ตัวแทนแห่งอายุยืนยาว และสุขภาพที่แข็งแรง มักปรากฏในรูปลักษณ์ของชายชรา มีหน้าผากโหนกนูนเด่นชัด ถือไม้เท้าที่ห้อยผลน้ำเต้า และถือผลท้อ ซึ่งเป็นผลไม้มงคล อันแสดงถึงความยั่งยืน มักมีนกกระเรียนขาวอยู่ข้างกาย ชาวจีนเชื่อว่าการบูชาเทพฮกลกซิ่วด้วยความศรัทธาจะได้รับพรครบทุกด้านในชีวิต การมีรูปเคารพของเทพทั้งสามไว้ในบ้านจึงถือเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง เป็นการดึงดูดพลังบวกและอุดมคติแห่งชีวิตที่ดีงามมาสู่ครอบครัว การบูชาเทพฮกลกซิ่วจึงเป็นการสะท้อนความปรารถนาอันสูงสุดของมนุษย์ คือการมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุข ความมั่งคั่ง อำนาจวาสนา และอายุที่ยืนยาว